สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่ใน SKUNKDUNK Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำ quest ความลับใต้ผืนทราย จริงๆไอ้ quest เนี่ยผมทำไปแล้วคุณผู้ชมแล้ว มันมีข้อผิดพลาดตรงที่ว่า เหมือน puzzle ในเกมมันหายไปช่วงหนึ่ง ผมจะมาแก้คลิปให้ใหม่นะ quest นี้เนี่ยเราจะสามารถทำได้หลังจากที่เรากับ อเทอัส เนี่ยแล้วก็เทียเข้ามาที่อัลฟ์ไฮม์คุณผู้ชมพอเราเคลียร์ภารกิจเสร็จแล้วตรงนี้มีอีกาด้วยนะ ให้เราวิ่งไปหาซินดรีตรงนี้
Hey.
นี่ครับ ตรงหุบเขานี่นะ นี่
Fellow travelers.
มันจะมีเครื่องหมาย quest ขึ้นมาเข้าไปคุยเลย
Atreus heard a creature in pain in the desert.
อาร์เทอัส ได้ยินเสียงสิ่งมีชีวิต โอดครวญอยู่ในทะเล
Over a storm like this?
ทรายท่ามกลางพายุทรายแบบนี้เนี่ยนะ
Most impressive.
You know Alfheim pretty well, right?
น่าประทับใจที่สุด จะรู้จักอัฟไฮเป็น อย่างดีใช่ไหม
Do you have any idea what's out there?
เจ้านึกออกไหมว่าอะไร อยู่แถวๆนั้น
No, sorry. The elves and I...
ไม่เลยโทษทีพวกอัฟ ไฮกับข้า
Long story, but it's best when we keep out of each other's way.
เรื่องมันยาวน่ะแต่จะดีที่สุด
Hive matter is
ถ้าอยู่ห่างกันไว้ เศษซาก รังเหนียวเกินกว่าที่
stickier than I care for.
ข้าจะจัดการ
Good luck on your search, though.
ได้แต่ขอให้เจ้าโชคดี quest ก็จะขึ้นมาคุณผู้
Stuff some cloth in your ears to keep the sand out.
ชม
Don't knock it till you've tried it.
เดี๋ยวเราจะมาดูว่า quest มีอะไรบ้างนะ เนื้อหาก็คือ หาทางไปให้ถึงตัวสิ่งมีชีวิตที่กำลังเจ็บปวด ข้อมูลเป้าหมายเราตามหาสิ่งมีชีวิตที่ อาร์เทอัส ได้ยินเสียงร้องเจ็บปวดของมันพายุทรายทำให้การตามหายากลำบากเราควรหาที่หลบภัย คือ quest เนี่ยต้องทำนะคุณผู้ชมเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่ทำเนี่ยเราจะเก็บของใน map นี้ไม่ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแผนที่เนี่ยมันจะถูกปิดไว้แบบนี้ พอเราเปิดแผนที่เนี่ย พอเราทำ quest เสร็จเนี่ยแผนที่มันจะถูกเปิดออกนะไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
What are these animals?
นี่มันตัวอะไรกัน
Gulon, native to Vanaheim.
กูรอนสัตว์พื้นเมืองของวานาไฮม์
Not sure what they're doing here.
ไม่แน่ใจว่าพวกมันมาทำอะไรที่นี่ อันนี้ผม แนะนำให้มาพร้อมอาร์
Someone trained them to pull a sled.
ที เอส นะคุณผู้ชม
Lucky for us.
Domesticated Gulon.
โชคดีแล้ว
Most unusual.
กูรอนเนี่ยมันเชื่องผิดปกตินะ มิเมียบอกว่ามันแปลกๆ หีบคุณผู้ชมแวะเก็บได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะไปทำ quest อย่างเดียวเลย ผมจะไม่แวะเก็บหีบให้นะครับ เห็นไหมมันจะมีพายุทรายโผล่มา พื้นที่แห้งแล้ง นี่ quest ไว้
Any particular direction to find your wounded animal?
จะรู้ทิศทางสัตว์ที่เจ็บปวดของเจ้า ไหม
Or are we just enjoying the weather?
แค่มากินลมชม
I can't hear anything out here.
วิวเฉยๆ
Perhaps we find a cave first to catch our bearings?
ก็ไม่ได้ยินเสียง จากตรงนี้เลย เราจะเจอถ้ำนะคุณผู้ชม
Look! There's a cave entrance!
ดูสิมีถ้ำอยู่ด้วย โอเค ถ้ำจะอยู่แถวๆนี้ นี่ ตรงที่เรา mark quest ไว้นี่แหละคุณผู้ชม เห็นไหมมันมีหมอกๆอยู่เนี่ยมันคือพายุทรายเว้ย เราต้องเคลียร์ให้หมด แล้วมันถึงจะเปิดแผนที่ ไปลุย ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ไหว ผมแนะนำให้เล่นเนื้อ เรื่องไปอีกสักแป๊บ
This cave extends underneath the desert.
นึงนะคุณผู้ชมแล้วค่อยกลับมาตา มหาสิ่งมีชีวิตที่เจ็บปวดใต้ผืน
Is the creature within?
Yeah,
ทราย
sounds like it. We'll find it if we keep going. What is this place?
A refuge for the Dark Elves, by the looks of it. One of the few remaining now that they're barred from the temple.
มิเมียบอก ว่าตรงนี้มันเป็นเหมือน ที่หลบภัยของ Dark Elf นะ
Great.
วิ่งตรงไปเลย แล้วเราก็ตัดอันนี้ เคลียร์ศัตรูให้เรียบร้อย อุ้ย มาสับไปหนึ่งทีอยู่ไหน หมด เล็งตัวนี้นะคุณผู้ชม ร้อยเสร็จตรงนี้เหมือนจะมีอีกาอยู่ด้วยนะ อ่ะ
Right side incoming!
อุ้ย เดี๋ยวตีไป ไป พยายามเก็บของไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม ถ้าเจอแบบพวกรอพวกอะไรเงี้ยก็เก็บไป แล้วก็วิ่งมาทางนี้ จะเจอศัตรูเยอะหน่อยแถวนี้ มาดิ มาดิ บล็อกเหรอ นี่แน่ เฮ้ย ตายเอา นี่ก็ จำไม่ได้ จำปุ่มไม่ได้ไม่ได้เล่นนาน
You know,
นะ
now that I know more about the Dark Elves,
โอเคคุณ ผู้ชมพอเราเสร็จแล้ว
I wish we didn't have to fight them.
They attack us.
ปีนมาตรงนี้
Well, this is their home. And considering what happened the last time we were in Alfheim, can you really blame them?
เตะโล่ตรงนี้ทิ้งนะ ตรงนี้มันจะมีหีบสีแดงด้วย ผมก็ลงไปเก็บ มีรอ เก็บรอให้เรียบร้อย
Patience. A virtue
จงอดทน นี่เป็นคุณธรรมหรือคำ
or a threat?
ขู่เนี่ย
Depends on the reader.
เอาละ แล้วก็ให้คุณผู้ชมขึ้นมาทางเดิมเลย ข้างล่างอ่ะมันจะมี puzzle ให้เราแก้หีบนอเนียอยู่ แต่ว่าหีบนอเนียผมทำคลิปแยกไว้ให้เรานะ ใครที่ติดก็ลอง ย้อนกลับไปดูในช่องนะครับ ทีนี้ให้เราตรงมา
The creature you heard, what does it say now?
It's not always like that. Some animals are just... I feel what they're feeling, you know? And whatever this thing is, it's in a lot of pain.
อาทิอัสบอ กว่าเสียงที่ได้ยินอ่ะมัน
I see.
แสดงถึงความเจ็บปวดนะ
Why do you ask?
I am curious.
คุณผู้ชม
Really?
I am capable of curiosity.
อ่ะปีนขึ้นไป
Okay. Okay.
ทีนี้เราจะต้องตัดระยาง เดี๋ยวนะผมเล็งก่อน มีนี่อยู่ด้วย นี่เราจะเจอ นี่ อยู่
Ugh, these things smell awful.
Incoming! Above you!
นี่แน่ หมดไหมหมดแล้ว เรียบร้อยคุณผู้ชม พอเสร็จแล้วเราก็กลับไปปีนหีบจะยังไม่เก็บนะ เพราะว่าผมเก็บไว้ให้แล้ว ปึ๊บ เดี๋ยวผิดทางผิดทาง นี่
I've never been this interested before. When I talk to animals or enchanted rings or whatever.
Much has changed for both of us.
Well,
เฮ้ย
yeah. I'm just trying to figure out why you'd help some random animal.
Is this not what you want?
No, it is.
ข้างบน
I'm just surprised it's what you want too.
ระหว่างพ่อลูกเขาคุยกันเราก็ พยายามอ่านให้ทันนะคุณผู้ชม ส่วนมากมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้นี่นี่แหละ เกี่ยวกับเควสนั่นแหละ เตะอันนี้ลงไป ตรงนี้น่าจะมีตัวมาแบบฉ่ำๆเลยนะ ขอเปลี่ยนอาวุธก่อน นี่นะ ขอบัฟหน่อยขอบัฟหน่อย แอล นี่นะ เฮ้ย ฟาดฟาด เอาดิ ปาด ปาด ไปอีก
Are you sure we're doing the right thing?
จัดการศัตรูให้ เรียบร้อยนะคุณผู้ชมทีนี้
If you wish to abandon this creature, we will leave.
ตรงนี้เราลองวิ่งดูนะมันจะ มีพวก
Well, no, I don't want to abandon it.
ของอะไรซ่อนอยู่ เต็มเลย
But if we have to kill a bunch of dark elves to get there...
แล้วเราก็ เข้าไปทางอุโมงค์
I remember a young lad whom, until this very moment, would take on an army of Draugr to save a wounded animal.
ระหว่างนี้พยายาม อ่านเนื้อเรื่องให้ดีนะเพราะว่า
But these aren't undead Draugr. They're elves.
มิเมียจะคอยเล่าเ รื่องต่างๆ
I just want to make sure we're not repeating the same mistakes, getting involved where we shouldn't.
ให้อาเทอัสฟัง ตรงนี้ มาคุณผู้ชม ถึงปะวะผมไม่แน่ใจนะอันนี้ไง ให้เรา โดดทองตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วอ้อมมาทางฝั่งนี้ นี่ตรงนี้จะเจอศัตรูเพียบเลยนะ เคลียร์ให้เรียบร้อย ตรงนี้จากคลิปนั้นที่มันหายไปคือตรงนี้นะคุณผู้ชม ให้เราตัด ระยางตรงนี้ นี่ให้คุณผู้ชมปาแบบนี้นะ มันจะสะท้อน มาตรงนี้ แล้วเราก็โดดข้ามไปตรงนี้
It's just, why does it feel like no matter what we do in Alfheim, we wind up hurting Dark Elves?
ตรงนี้ก่อน
We are down here to help the creature you heard.
I know that, but I'm usually the one who drags us around trying to rescue animals. Why do you care so much? Is there something you're not telling me?
แล้วก็
No.
Okay.
โอเค เปิดตรงนี้ได้แล้วนะ โอเค คุณผู้ชม ทีนี้เราจะต้องปาตรงนี้ ปึ๊บ เรียบร้อย ทีนี้เราก็วิ่งตรงไปเลย
Another nightmare! To the left!
นี่แน่ นี่แน่
Above you!
โอ้ย ลืมว่ะ มีหลักอยู่คุณผู้ชม แล้วเราก็ ขึ้นไป เดี๋ยวนะ ก่อนเราจะขึ้นไป มาดูนี่ก่อน ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นปลาได้นะคุณผู้ชม มา สำหรับใครที่จะวนไปเก็บของนะผมวิ่งไปให้ นี่วนไปเก็บได้ นะตรงนี้มันจะมีหีบ ช่วงต้นเกมอ่ะคุณผู้ชมมันค่อนข้างสำคัญเลยนะเว้ยไอ้พวกแบบ เหล็กอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าเราต้องเร่งอัปเกรดให้เคโทส อาวุธ หรือว่าชุดเกราะมันโหดๆนะเพราะฉะนั้นก็เจออะไรระหว่างทางเก็บได้ก็เก็บไปเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ปีนขึ้นมาข้างบน
Whoa.
โอ้
Found it.
เจอแล้ว มันคือ อะไรเนี่ย
What is it?
Great Gefjun's ghost!
ผีแห่งเกรสเกฟ
That's the largest bloody Hafgufa I've ever laid eyes on.
ยอน นั่นเป็นฮ อฟฟาตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็น มาเลย
It's not just in pain.
มันไม่ได้เจ็บปวดแต่กำลังพยายามร้องเพลง
It's trying to sing.
งั้นเหรอ
It's the Song of the Sands. They don't normally sing like this underground.
คือบทเพลง ป กติพวกมันร้องเพลงแบบนี้อยู่ใต้ดินนะ
Is that what's causing the storm?
นั่นคือสิ่งที่ทำให้เกิดพายุทรายใช่ดู
Aye. Judging by all this hive matter weighing it down,
จากเศษซากปรัก หักพังทั้งหมดที่
it's been trapped here for dozens of winters.
ร่วงลง มามันคงติดอยู่ที่นี่มาหลายเหมันแล้ว อารมณ์ประมาณว่าแมงกะพรุนเนี่ยคุณผู้ชมปกติจะไม่ได้ อยู่ใต้ดินแบบนี้ มันจะต้องมีเหตุบางอย่างที่ทำให้แมงกะพรุนอยู่ข้างล่างใต้ดินนะ
Don't worry, Lynch.
เหมือนมัน กำลังร้องเพลง
We'll get you out.
หาคู่อยู่
What is that name?
Well, the last squid thingy we saw was Diener, so
Oh boy. While I appreciate the attempt at humour, that, little brother, is truly awful wordplay.
ตั้งชื่อเรียบร้อยนะ ทีนี้เราก็ มาช่วย
Embarrassing, really.
แมงกะพรุนกัน
Oh, well, can't all be winners.
เห็นไหมคุณผู้ชมมันจะต้องปาให้ ตัดระยางให้หมด ไป ไม่ได้ ทำไม อันแรกนะ
Yeah, there we go.
ใช่นั่นแหละ พอเสร็จแล้วเราปานบนต่อ วึบ
Looks like it can move now,
ดูเหมือน ว่าตอนนี้มันจะขยับแล้ว
but it still can't get out.
แต่ ยังออกไม่ได้
Much of the hive matter is gone.
เศษ ซา กลังหลุดออกไป
We can free it from the surface now.
แล้ว ตอนนี้แค่ต้องปล่อยมันจากข้างล่างใต้ดินนี่นะ ทีนี้เราต้องไปเปิดรังขังคุณผู้ชม ไป
Why did they trap it down here?
ทำไมพวกมันถึงโดนขัง ไว้ล่ะ
Hafgufas are known to burrow, so I'd hesitate to place full blame on our dark elf friends.
ซากปรักหักพังเป็นของชาวเอล นะคุณผู้ชม
But it's trapped in their hive stuff.
มันติดอยู่ใต้ซากรังพวกนี้ซากรังเหล่า
Hive matter doesn't belong to the dark elves,
นั้นไม่ใช่ ของเอลมืด
any more than the light belongs to the light elves.
ก็เหมือนกับแสงที่ไม่ได้เป็นของเอล
It's just another of Alfheim's natural resources, one the elves have used since the time of their ancestors.
แสง เป็นอีก ทรัพยากรหนึ่ง ของอัพไฮนะ
And while the light elves seem keen to banish the hive over on their side,
พวกเอลใช้ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ที่เอล แสงพยายามกำจัดพวกซากรัง
the dark elves make effective use of it out here in the Barrens.
แต่เอลมืดกลับใช้มัน ให้มีประสิทธิภาพใน พื้นที่แบบนี้
So, by clearing out all of this hive,
แล้วถ้ากำจัดรังหมดนี่ล่ะ
are we hurting Dark Elves?
You wish to leave the creature enslaved. Then let us free it.
เราต้องปลดปล่อยมันคุณผู้ชม ตรงนี้มีหีบ อันหนึ่งด้วย อย่าลืมเก็บนะครับ เลย นี่เราจะได้ของมาไว้อัปเกรด จะได้แสงคาดไหลแสงเรืองรองมา ทีนี้เราจะไปปลดปล่อย แมงกะพรุนกัน
This is the spot!
เห็นไหม
We can cut the Hafgufa loose here.
ตำแหน่งนี้แหละเราตัด ให้ฮอปกาฟูฮอปกูฟาหลุดออกมา แล้วก็เอาขวานของป้าป๋ามาเฉาะนะ บักเขาให้ ร้อยคุณผู้ชม
It flies?
บินได้เหรอแน่นอนมันบินได้
Of course it flies. It's a Hafgufa.
มันคือฮอฟกูฟานี่นะ
Sounds much happier now.
ตอนนี้เสียงฟังดูมีความ
And hey,
สุข
the storm's gone.
แล้วก็เฮ้ยพายุหายไปแล้ว
Aye, perhaps we'll finally earn some goodwill from our dark elf friends after all.
ใช่ บางทีอาจ จะได้รับ ความปรารถนาดี ก็ได้จากสหายเอลมืดของเรา
Look, Father,
คืองี้ ท่านพ่อ
thanks for bringing us out here, but you don't have to do this kind of stuff just to keep my mind off Ragnarok, you know?
ขอบคุณที่ พาเรามาที่นี่แต่ท่านไม่จำเป็นต้องทำอะไรแบบนี้เพื่อให้ ข้าเลิกคิดเรื่องแร็กนาร็อกหรอก รู้ไหม
This was not a distraction.
นี่ไม่ใช่การเบนความสนใจ
No? Then why are we really out here?
ไม่ใช่เหรองั้นจริงๆแล้วเรา มาที่นี่
Have you ever considered?
เจ้าเคยคิดไหมล่ะ
He just wants to spend time with you, lad,
เขาแค่ อยากใช้เวลาร่วมกับเจ้า
while he still can.
ยังไงล่ะ เจ้าหนู
Really?
We do not know what lies ahead, but if Ragnarok approaches,
จริงเห รอ เราไม่รู้ว่ามีอะไรรออยู่ข้างหน้าแต่ถ้าแร็กนาร็อกใกล้เข้า มา
I wish to enjoy the time we have left.
ข้าก็อยาก สนุก กับช่วงเวลาที่เราเหลืออยู่
I
ข้า
don't know what to say.
ไม่รู้จะพูดยังไงเลยมีซีน ซึ้งๆ
Thank you
ให้เรานะ
for bringing us out here.
ข้าดีใจที่ได้ ทำแบบนี้
I'm glad we did this.
คุณผู้ชมพอเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว
As am I.
เราก็จะได้ บทความข้อมูลของฮอฟกูฟามาเราค้นพบว่าตัวการที่ทำให้เกิดพายุทะเลทรายในพื้นที่แห้งแล้งคือสิ่งมีชีวิตที่มีเมียเรียกว่าฮอฟกูฟา ข้าเคยเผชิญหน้ากับสัตว์คล้ายๆกันมาก่อนตอนเป็นเด็กแต่ถ้ามันเป็นสัตว์น้ำที่ตัวเล็กกว่ามาก และบินไม่ได้ด้วยตอนนี้พายุสงบลงแล้วเราเลยสำรวจทะเลทรายได้อย่างอิสระและสะสมทรัพยากรต่างๆเรามองเห็นพายุทรายอีกลูกที่ฝั่งตะวันตกน่าจะเป็นผลงานของฮอฟกูฟาอีกตัว เมื่อเวลานั้นมาถึงเราควรช่วยปลดเปลื้องความเจ็บปวดให้เจ้าตัวนี้ด้วยเช่นกัน ในนี้จะบอกเราว่ามีแมงกะพรุนยักษ์อีกตัวหนึ่งนะคุณผู้ชมพอเราทำเควสเสร็จเนี่ย เห็นไหม เราจะเหมือนเปิดแผนที่แล้วก็จะทำให้เราสามารถไล่เก็บของต่างๆในแผนที่พื้นที่แห้งแล้งได้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็มีคลิปไหนใน God of War Ragnarok ที่ผมทำผิดทำพลาดไปก็ไปคอมเมนต์บอกก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปแก้ให้ครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย